หลายคนไม่เคยเห็น วิภาวีศรีทองทำท่านี้จนแฟนๆกรี๊ด แถมยังจะจุ๊บสาวคนนี้อีก แพรวพราวจริงๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สำหรับวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมานะคะ แกนสปอร์ตค่ะ เปิดตัวชุดแข่งขันและชุดเดินทางของทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ปี 2024 ภายใต้แรงบันดาลใจจาก The Dream จากความมุ่งมั่นทุ่มเท ความอดทน และความหวังของนักตบลูกยางทีมชาติไทย ทางด้านสองวิภาวีศรีทองก็ได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับคอนเซปต์ The Dream ความฝันนี้นะคะว่า ความฝันของหนูเป็นการเล่นทีมชาติและได้ออกไปเล่นลีกต่างประเทศค่ะ อยากฝากถึงแฟนๆ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆเลยนะคะ พวกเราอยากได้กำลังใจเยอะๆค่ะ ทางด้านแนนทัดดาวนึกแจ้ง ผู้เล่นตำแหน่งบอลเร็ว กล่าวว่าความฝันของหนูคือการได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งระดับนานาชาติ หรือระดับโลก แล้วก็การได้ไปทำหน้าที่แทนคนไทยสู้เพื่อคนไทยค่ะ กำลังใจจากแฟนคลับทุกคนสำคัญมากๆ ช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้พวกเราเยอะๆนะคะ ซึ่งทางด้านชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตทีมชาติไทย ก็ได้เปิดเผยว่าสำหรับ The Dream ชุดแข่งขันปีนี้ก็เล่าเรื่องของการทำความฝันให้เป็นจริง มีการยกลายดัดฝันขึ้นมาไว้บนบ่า ซึ่งกล้องจะโฟกัสมาที่บนบ่าเราอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจ ส่งเสียงเชียร์หน้าจอให้พวกเราทุกคนด้วยนะคะ หากใครมีโอกาสได้มาเชียร์ที่สนาม ก็อยากให้ส่งเสียงดังๆ แล้วเรียกชื่อดังๆค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ปีนี้สู้เต็มที่ค่ะ และสุดท้ายนะคะ อีกหนึ่งสาวค่ะ ที่แอร์จะยกมาให้ผู้ชมได้ฟังกันนะคะ นั่นก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี ตัวตบหัวเสาทีมชาติไทยก็ได้กล่าวว่า The Dream ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่ามันคือความฝัน ทุกๆคนมีความฝันแล้วหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีความฝันค่ะ ความฝันแรกของหนูก็คือการได้เป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติ ซึ่งวันนี้หนูก็สามารถทำสำเร็จแล้ว และความฝันต่อไปก็คืออยากจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในนามทีมชาติไทย สำหรับชุดในปีนี้ที่เด็ดของเราจะมีลูกเล่นตรงหัวไหล่ เห็นถึงความสนุกอยู่ในเสื้อตัวนี้ แล้วก็เป็นเสื้อที่ใครใส่แล้ว หนูมั่นใจว่าสวยแน่นอนค่ะ และสำหรับประเด็นที่เราจะพูดกันในวันนี้ นั่นก็คือประเด็นของวิภาวีศรีทอง และแอดก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำไปแล้ว แต่สำหรับใครที่ยังไม่เห็นนะคะ วันนี้แอดก็นำมาฝากค่ะ ต้องบอกเลยว่าวิภาวีกับชัชชุอรนะคะ เล่นกันได้น่ารักมาก รวมไปถึงวิภาวีและทัดดาวนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายๆคนไม่เคยเห็นวิภาวีทำท่านี้อย่างแน่นอน เพราะว่าจริตสาวมาเต็มเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแอดนะคะก็บรรยายไม่ถูกค่ะว่าวิภาวีทำท่าแบบไหน อยากจะให้ทุกคนนะคะ ไปดูคลิปกันเอาเองดีกว่าค่ะว่าวิภาวีทำท่านี้แล้วแฟนๆถึงกับกรี๊ดเลยทีเดียว บางคนนะคะถึงกับแซวว่าอย่าทำบ่อยๆนะแม่ใจจะละลาย อีกทั้งยังมีช็อตที่วิภาวีนะคะทำท่าจะจุ๊บชัชชุอรโมกศรีอีกด้วย งานนี้ยิ่งทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลเข้ามาแซวว่าแพรวพราวจริงๆเลยนะ จะจุ๊บสาวทุกคนไม่ได้ สำหรับวิภาวีศรีทองนะคะ ก็นับว่าเป็นความสดใสของทีมเลยจริงๆ ไม่ว่าตอนที่จะอยู่ลีกเกาหลีนะคะ รวมถึงตอนนี้ที่กลับมาไทยนะคะ รวมตัวกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ก็ยังสร้างความสดใสให้ทีมเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับวิภาวีศรีทองเองก็นับว่าเป็นสาวไทยคนเดียวนะคะ ที่ตอนนี้ลีกเกาหลีใต้ขอต่อสัญญา เนื่องจากคงจะประทับใจในการเล่นทั้งเกมรับและเกมรุก แถมยังสามารถสร้างบรรยากาศของทีมให้กลับมามีรอยยิ้มและความสดใสไม่ตึงเครียดจนเกินไป ก็ต้องยอมรับนะคะว่าฝีมือของวิภาวีนั้นก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันค่ะ แอดคิดว่านะคะ วิภาวีจะสามารถช่วยทีมชาติไทยในการแข่งขัน vnl ได้อย่างมากแน่ๆ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆของเรากันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ